ซอมบี้อยู่ตรงไหนวะ
กลับมาอีกครั้งยังโลกใบนี้
เข้าบ้านคุณยามหน่อยสิ
เดี๋ยวนะ
ส้มไปด้วยหน่อยสิ
แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้โหประตูเปิด เออ เออเออเออถ่ายวิดีโอเลย อ้าวข้ามเลยอะไร อันนี้ โอ้ย
อย่าทุบ
ไม่ได้ทุบมันเลื่อนเลยอะขอบใจเปิดไม่ปิด
ประตูก็ไม่ปิด
เออมีประตูปิดเองอัตโนมัติเพื่อนไปก็ไปกับกระจกไปโอ้โห เออเพื่อนพูดปิดได้หน่อย พอดีเพื่อนพูดเออจริงด้วยทุบไม่ได้
มานี่เร็ว
โอ้ยเอาเล่นแบบเอาชีวิตรอดก็ ดีอยู่จะได้ทุบช่วยอ่าหายแหลกฮะ เห็นทำประแสงอะไร
เห็นอะไรแปลกๆเมื่อกี้
อะไรอ่ะ
เข้าไปตั้งแต่เมื่อไหร่
โอ้ยหันหน้าไม่ได้ อ๋อหันได้แล้วก็หันเกิน เออไปด้วย เจอตัวโอ้โหใครเปิดประตูให้
ประตูอัตโนมัติเข้าไปเถอะ
โอ้โหพ่อแม่เจ้าช่วยกล้วยทอด ตัวอะไรอ่ะ โอ้โห โครงพี่โครงกระดูก
คุณเปอร์คุณกระดูกแล้ว
เปอร์ ซอมบี้
แล้วไปด้วย
วันนี้มันมีปีกบิน
ไก่มี
มีปีกบินด้วยเหรอ
เกิดอะไรขึ้น
มีพี่ตายไหม เสียงอะไรอ่ะ
เขาปล่อยไก่อ่ะ
โอ้โหเสียงอยู่เหมือนซอมบี้ระเบิดเนี่ย ปะก๊อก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 
ซอมบี้เข้าห้องยามแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ซอมบี้ผู้ creeper ได้ มั้ง เออ creeper เข้ายามเฮ้ยพี่ค้างคาวหรือผีเสื้อ
ข้างเขา
เสียงอะไรพี่ชมพู่ดังครอกเครก ได้ยินไหม
เอิ่มอยู่ข้างบนว่ะ หันไปดูบนหัวเขาสิ
โหหันหน้าไปครอกเลย เฮ้ยน้องผู้เสียว ดังกรอกแกรกเหมือนคนแต่โอ้โหมันตาย ตายเพื่อนตาย
มีอีกอยู่นะ
เออพี่ชมพู่พี่ชมพู่พี่ชมพู่ไอตัวดำๆขายาวๆนั่นชื่ออะไรแล้วอ่ะ
Enderman อ่ะ
เออ Enderman จุ
Skeleton what
skeleton ไหนอะ
เข้ามาทำหายออกไปข้างนอกแล้ว ตอนนี้ด้านในมีแต่แมงมุมว่าไม่ใช่
skeleton skeleton creeper เออพี่ชมพู่ย่านี่เห็นมันปีนได้ด้วย ใช่ไหม
อืม ใช่
มันปีนได้ไงอ่ะ อ๋อนึกว่าอะไรสองปีนได้ เราน่าใช้ย่านี้เป็นประโยชน์นะ ในเกม Minecraft ไม่สร้างสรรค์ เอามาเป็นบันไดแทน หน้าบ้านตรงภูเขานี่เพียบเลย พุชชุ่มโอ้โหโอ้โหมาเจอกำแพงอีก อะไรดังปีปิด อะไรดังปิด
ค้างคาว
ค้างคาว ทำไมมันดังอย่างนั้นเปียมพูเปียมพูเปียมพูโอ้โห
อะไรอะ
ตัวอะไรตัวอะไรเดินผ่าน โอ้โหพี่โครงกระดูกโอ้โหเดินมาอย่างกะเออมาหลอกใช่พระเพชรมาหลอกเลยโอ้โหยังจะเดินมาฮะ
แอมสงสัยทำอัตโนมัติไว้แล้ว หมอซอมบี้ให้ไม่ต้องกลัว ปิดแล้ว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 
โอ้ ใจหายใจคว่ำพี่น้องชาวไทย
ปิดแล้วตอนนี้เหลือแต่ข่าวออกไปกันไปข้างนั้น
ถ้าเกิดเราวางไข่เอนเดอร์แมนอะไรพวกนี้ก็ยังหมายถึงพูดก่อน
ยา
ยังจะอยู่ไหมพี่พวก
ไม่อยู่มันวางไม่ได้หรอก
ฮะ
มานี่เข้าสมุด จะนอน
โอ้ย ทำเตียงนอนให้ยังอ่ะ ปูเตียงนอนให้หน่อยดิพี่ชมพู่โอ้โหหันหน้าช้าชิบ ไปห้องสมุดที่นอนใหม่ของเรา
บอกแล้วไงว่าอย่าใช้ภาษา
ก็แค่
อย่าใช้ภาษากับ Golden Freddy อย่างนั้นนะคะโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืมพับเพชร
เอาเร็วๆเตียงเออเอ
โอ้โห
อตั้งเตียงนอนไว้ให้แล้ว
ก็เปิดประตูอยู่เด้
ไม่นอนข้างๆไม่ให้นอนข้างๆไปพ้นไป
ไม่ชิม
แกนอนตรงนั้นเลยไปเอาตั้งให้แล้ว
ไม่ใช่ทอมนะ
เออ
เฮ้ยโอ้ยเป็นยูริ ไม่ใช่ ไม่ใช่ skill เป็นคานากิค่ะก็ไม่เขินกันบ้างโอ้
ประตูก็ไม่ปิด
บ้าไหม เออนี่เราก็จะมาดูเพื่อนทำท่าหลับกัน
เร็ว
โอ้ฟิวหลับหลับหลับเสีย ถ่ายนั้นเอาไว้ กลับมาปีกบินไปสู่ฝันไกล ถึงแม้
อืมอย่ารักได้ไหม
โอ้โอ้พี่นอนนอนนอนอยากถ่ายอยากถ่าย อยากถ่ายนะพี่นะ นอนก่อนเด้นะนอนก่อนนอนก่อน นอนไปดิ
ไปไปไป
เออ
แบตเตอรี่ต่ำ
เออไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนอนนอนโอ้โหนอนไปเปิดกล่อง
นอนนะ
อึดชุ่มนอนแล้ว ราตรีสวัสดิ์ โอ้ my god เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พูพี่พูพี่พู
What?
กระจกแตก นะ นั่นน่ะ
เขาเปลี่ยนโหมดนะ
เป็น เป็นอะไร
ออกแล้วออกแล้ว
เออโอเคออกก็ออก
เดี๋ยวขอไปสร้างไอ้นู้นก่อน
ถ้างั้นก็จบแค่นี้แหละ
เดี๋ยวอยาอยาอยา
อ้าวทำไมทำอะไรอีกอะ
เขาอยู่อีกโหมดนึง
นี่หรอ
เออ
ใจเข้าสักเออสิบล้านกว่าหมด
คุณอยู่ไหน
ลุงลุงมาจากอ้าวเด็กไม่ต้องโอ้โหฝนตกงานเลย
คุณอยู่ไหน
เออกูอยู่ไหน พี่ชมพู่แมลงอะไรอ่ะ
เอามาซัดทำไมกับ
โทษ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 
เห็นเขายัง
เห็น ขา
กำลังสร้างอยู่
What the fuck เดี๋ยวแป๊บนึงโอ๊ยแมลงกัดคอ โอ๊ยไม่น่าเปิดประตูเลยแมลงเข้า สร้างพิงกี้พิงอามีนาพิงอามีนา สร้างพิงอามีนาพี่ นานไหม
ไม่รู้
ถ้าเกิดนานก็ไว้แค่นี้ก่อนนะพี่ชมพู่เดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ถ้าเกิด
อยู่เป็นเพื่อนก่อน
พี่ชมพู่สร้างเสร็จแล้วถ้างั้นก็อัดคลิปวิดีโอไว้แค่นี้ก่อนนะ นะพี่นะ
ตามสบายไม่ใช่เรื่องของข้าพเจ้า
<laughs> โอ้ตั้งบล็อกเร็วชิบเลย อุ้ยโอ้ยโอ้โหมดกัด โอ้ยนอนในห้อง ในห้องแอร์ยังมดกัดสุดยอด เปิดประตูห้องทิ้งไว้อะ เออทางนั้นก็โอ้โหยังจะ ทางนั้นก็ไว้แค่นี้ก่อน โอ้โหตัวเฮียตกลงมาเอ้ย เดี๋ยว <laughs> ตัวเงินตัวทองตกลงมาก็บินโอเค บายบาย
เดี๋ยวอย่าก่อน
อีกอะนะ มองหน้ามองหน้ามองหน้าแล้วก็ค่อยจบตอนมองหน้าพี่ชมพู่เอาของออกไปจาก
หยุดก่อน ยืนอยู่ตรงนั้นนิ่งๆ
โอ้ตัวเฮียโอเคงั้นก็จบแค่นี้แหละบาย
จอดม ตกใจ จุมดอดม
เออ ฝากพี่ออฟเอ้ยเอ้ยพี่พี่พี่เฮ้ย
กูพูดว่าอะไรนะเมื่อกี้
เฮ้ยไม่เกี่ยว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 อะไรกับเอ่อ เอ โอ ยู เอฟ โอ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวนะ
ดึมดึม
โอเค
ดึม
ดังนั้นก็แค่นี้อย่าไปคิดมากอะไรกับเออนั้นนะ โอเคเผื่อพูดเอ่อ A O F U F O พี่ออฟชอบเล่น Minecraft ใช่ไหมอ่ะพี่ชมพู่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  เฮ้พี่ออฟชอบเล่น Minecraft ใช่ไหม
ถามกับถามเขาเดียว
เฮ้ตัวเอง เฮียหัวเราะดังดิเป็นเฮียอะไรอ่ะ เป็นอะไรอะพี่ชมพู่ ชอบเกมไหมครับใช่ไหมเห็นได้ข่าวว่า เห็นมั้ง อุ้ยแต่โอ้โหพี่ชมพู่ ลืมปิดปิดนะเอ้ยอย่าหัวเราะก็ ลืมปิดที่ไทยเดี๋ยวถึงไปอัพชิบหายเลยไม่เป็นไร
ไม่ต้องลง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 
คงคงคง คงคงจะไม่มีคงจะไม่มีใคร คงจะไม่มีใครเฮ้หุบปากก่อน คงจะไม่มีใคร ดูถึงฉากหลังหรอกมั้งก็คงไม่เป็นไรหรอก เออโอเค
พี่ใบเฟิร์นพี่ใบเฟิร์น
พี่ใบเฟิร์นไหม
พี่ใบเฟิร์น
เดี๋ยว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 พี่ใบ <coughs> ใบเฟิร์นไม่มาดู ไม่มาดูของปัญญา ไม่มาดูไมค์ครับของปัญญาอ่อนแบบนี้หรอกโอเคบาย
พี่ใบเฟิร์นพี่ใบเฟิร์น
ฝากยูมิด้วยนะฮะยูมิยูมิยูมิคิมิฮะโอเค พูดชื่อเพื่อนก่อนลาจากไปจากบัดนี้โอเคจบเข้าไปแล้ว